เต๋าทีวีพูลเผยข้อมูลวงในอาการดาราหนุ่มน่าเป็นห่วงหลังป่วยโรคร้าย หลังจากที่ทางด้านเพจจับโป๊ะดาราได้ออกมาใบ้ว่าวงในลือสนั่นดาราหนุ่มป่วยเป็นโรคร้าย โดยทางด้านเพจจับโป๊ะดาราได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าช็อกวงในเล่ามาไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้ ส่งกำลังใจให้ดาราหนุ่มมากฝีมือประกบตัวแม่มานับไม่ถ้วน ลือหนักป่วยเป็นโรคร้าย และยังได้คอมเมนต์ต่อท้ายโพสต์อีกว่า พอเดียนรู้ว่าเป็นระยะที่สองก็ตกใจ ยังไงทางจับโป๊ะดาราขอส่งกำลังใจให้นักแสดงคนเก่งคนนี้ด้วยนะคะ ด้านชาวเน็ตเข้ามาเดากันต่างๆนานา พร้อมกับแห่เข้ามาส่งกำลังใจให้ดาราหนุ่มกันเพียบ ในเวลาต่อมาทางด้านมดดำคชาภายืนยันแล้วข่าวลือดาราหนุ่มป่วยเป็นโรคร้ายจริง โดยทางด้านมดดำคชาภาได้กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวว่า ดาราหนุ่มป่วยเป็นโรคร้ายจริงแต่ตัวเขาสู้ๆมาก แถมยังบอกกับมดดำอีกว่าคนอย่างผมไม่ตายง่ายๆหรอก ซึ่งตนก็ได้มีโทรไปให้กำลังใจ ซึ่งดาราหนุ่มยืนยันว่าจะสู้กำลังใจดีมากและมีคุณแม่คอยดูแลอยู่ตลอด ล่าสุดทางด้านเต๋าทีวีพูลเผยข้อมูลจากวงในอาการดาราหนุ่มน่าเป็นห่วง หลังป่วยโรคร้ายโดยทางด้านเต๋าทีวีพูลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าน่าเห็นใจพระเอกหนุ่มชื่อดังอักษรย่อพยางค์เดียว ตอนนี้อาการป่วยเริ่มแย่ยังไงเป็นกำลังใจให้นะน้องนะคะ